2นะครับคลิปนี้นะครับก็คือให้นักเรียนสร้างเส้นขนานตามที่กำหนดให้นะครับ ขั้นแรกเลยนะครับ ให้นักเรียนทุกคนไปหยิบไม้บรรทัดมาก่อนทุกคนต้องมีอุปกรณ์นะครับ คือไม้บรรทัดโอเคนะครับ ไปหยิบมา วิธีการทำนะครับไม่ยากนะครับอย่างข้อแรกเลย ให้ลากเส้นตรง KT นะครับให้ขนานกับเส้นตรง CD ให้ห่างกัน 1.5 เซนติเมตรนะครับให้หนูหยิบไม้บรรทัดมาเลยครับแล้ววางไม้บรรทัดนะครับให้ตั้งฉากกับเส้นตรง CD แบบนี้นะครับเดี๋ยว KRUPAO ทำให้ดูนะครับ หนูวางไปที่จุด C แล้ววางให้มันตั้งฉากนะลูก ตั้งฉากก็คือเป็น 90 องศาเนี่ยวางให้มันตั้งฉากนะครับ แล้ววัดไป 1.5 นะลูก 1.5 เซนติเมตรนะครับ วัดไปเลย 1.5 เซนติเมตรวางให้ตั้งฉากนะลูกกับจุด D นะครับ วัดไปเลย 1.5 นะครับ พอได้จุดแล้วหนูเขียนเลยครับ ต้องการเส้นตรง KT ใช่ไหมครับ เป็นตัว K กับตัว T นะครับ พอได้มาหนูก็ลากเส้นเลยครับ แบบนี้เลย ปึ๊บเรียบร้อยแล้วครับ เราก็จะได้เส้นตรง KT ที่ขนานกับเส้นตรง CD แล้วมีระยะห่างนะครับ ก็คือ 1.5 เซนติเมตรนั่นเองเรียบร้อยเสร็จแล้วข้อแรกเห็นไหมครับมาดูข้อที่ 2 นะครับ ให้ลากเส้นตรง XY ให้ขนานกับเส้นตรง LI นะครับ ให้ห่างกัน3เซนติเมตรง่ายๆครับ หยิบไม้บรรทัดขึ้นมาครับ วัดจากจุดที่เห็นนะครับ L วัดไปเลยให้ตั้งฉากนะครับ3เซนติเมตรลูกปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับ เป็น3เซนติเมตรแบบนี้วัดเลยครับ จุด I ขึ้นไปให้ตั้งฉากนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บเป็น3เซนติเมตรนะครับ วัดแล้วนะครับ เขียนนะครับ เป็นต้องการให้เป็น x y อันนี้เป็น x อันนี้เป็น y นะครับ เขียนที่จุดด้วยนะครับ และหนูก็ลากเส้นผ่านเลยครับปึ๊บนะครับปึ๊บนี่นะครับหนูก็จะได้เป็นเส้นตรง x y นะครับ ที่ขนานกับเส้นตรง li และระยะห่างก็คือ3มาเลยลูก3เซนติเมตรจบแล้วมาดูข้อถัดไปครับด้วยความรวดเร็ว ให้ลากส่วนของเส้นตรง mn ให้ขนานกับส่วนของเส้นตรง op ให้ห่างกัน3เซนติเมตรนะครับวัดเลยครับไม้บรรทัดมาวัดที่จุดเลยลูก3เซนนะครับ3เซนวัดถึง3เซนและจุดไว้นะครับวัดให้ตรงนะลูกมันจะเท่ากัน อันนี้ก็3เซนเท่ากันนะครับ โดยชื่อเป็น OP นะครับ แล้วก็ไม้บรรทัดนะครับ ตีเส้นลากเลย เป็นส่วนของเส้นตรงนะลูกลากเลยปึ๊บเรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้เป็นส่วนของเส้นตรง OP ขนานกับส่วนของเส้นตรง MN แล้วเรียบร้อยแล้วครับ ข้อต่อไปครับ ให้ลากเส้นตรง AB ให้ขนานกับเส้นตรง CD ให้ห่างกันเท่ากับระยะ GL อันนี้เรากำหนดระยะเองได้นะครับ สมมติ KRUPAO กำหนดแค่2เซนKRUPAO กำหนดตรงนี้2เซนนะครับ ตรงนี้2เซนนะครับ ประมาณนะ ประมาณ2เซน ด้านนี้วัดจากจุด G มา2เซนเหมือนกันลูก2เซนนะครับ อันนี้ก็2เซนเหมือนกันนี่นะครับ โอเค และหนูก็ลากเส้นนะครับ เห็นไหมครับ มันต้องระยะห่างเท่ากับเส้น GL เท่ากันนะครับ ทั้งเส้นตรงทั้ง2เส้นนี้ ลากเลยครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ เอา KRUPAO ลากไม่ตรงขออภัยแป๊บนึงนะลูก ลบก่อน มือนิ่งไม่พอ หนูใช้ไม้บรรทัดลากนะลูก หนูจะได้ตรงเป๊ะเลย นี่นะครับ KRUPAO ลากไม่ตรงเอง ขออภัยลูก นี่นะครับ จุดตรงนี้นะเส้นตรงหนูก็เขียนชื่อของมันเลยครับก็คือ AB นะครับเส้นตรง AB กับเส้นตรงอะไรครับ CD นะครับโดยห่างกันเท่ากับระยะ GL นี้เท่ากับเส้นตรงตรงนี้เป็นเส้นตรงกลาง GL เป็นเส้นตรงกลางห่างต้องเท่ากันก็คือห่างด้านละ2เซนเท่ากันนะครับแค่นี้ก็ได้ตามที่โจทย์กำหนดแล้วเห็นไหมครับเส้นตรง AB ก็ขนานกับเส้นตรง CD ด้วยแล้วก็ห่างเท่ากันเท่ากับระยะ GL ก็คือ2เซนติเมตรเท่ากันที่เรากำหนดไว้นะครับว่าห่างจาก GL ให้เป็น2เซนด้านละ2เซนติเมตรมาดูข้อถัดไปครับมา ให้ลากส่วนของเส้นตรง MJ ให้ขนานกับ SP นะครับโดยให้ห่างกันเท่ากับระยะ TO นะครับโดย TO อยู่ตรงกลาง เราวัดเอา2เซนเหมือนเดิมก็ได้ลูกง่ายๆนะครับใช้ระยะไม่ต้องยาวมากนะครับครูเปาวัดตั้งฉากนะครับ2เซนนะครับด้านนี้2เซนนะครับ ด้านล่างนะครับปึ๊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 บอันนี้2เซนนะครับ แล้วก็ปึ๊บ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 อันนี้2เซนนะครับเรียบร้อยนะครับจุดไว้จุดไว้นะครับ เรียบร้อยครับจุดไว้นะครับวัดถึง2เซนแล้วจุดไว้นะครับข้างบนให้เป็น M กับ J นะครับข้างล่างให้เป็น S กับ P นะครับและลากเส้นลูกไม่รอช้านะครับลากเส้นเลย ปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บนะครับโอเคนะครับโอเคได้แล้วนะครับก็จะเห็นว่านี่นะครับ เห็นไหมครับว่าศูนย์ตรง MJ เนี่ยขนานกับศูนย์ตรง SP ด้านล่าง แล้วก็ห่างเท่ากับระยะ TO เท่ากันก็คือด้านละเท่าไหร่ครับฝั่งละ2เซนติเมตรเท่านั้นเองจบแล้วมาข้อสุดท้ายครับ ให้ลากเส้นส่วนของตรง LE ให้ขนานกับส่วนของตรง OM โดยให้ห่างกันเท่ากับระยะ TJ นะครับโดย TJ อยู่ตรงกลางแล้วลูกเอาวัดเอากี่เซนดีเปลี่ยนก็ได้เป็น3เซนบ้างก็ได้ เอา3เซนบ้างนะครูเปาวัดจากจุด J มา3เซนปึ๊บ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 ให้ตั้งฉากกับจุด J นะลูก3เซนนะครับจุดอยู่ตรงนี้สมมุตินะครับหนูวัดเองนะลูกปึ๊บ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 นี่นะครับให้ห่าง3เซนประมาณนี้วัดด้านนี้บ้างครับจากจุด J ไปให้ห่าง3เซนนะครับลูกตรงนี้ เดี๋ยว แล้วก็วัดตรงนี้ไปครับดูนะครับปึ๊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 บนะครับ นี่นะครับให้ห่าง3เซนนะครับ เขียนใส่ชื่อมันด้วยนะครับชื่อของมันก็คือ LE นะครับ LE กับอะไรครับ OM นะครับเรียบร้อยนะครับตีเส้นครับปึ๊บนะครับปึ๊บนะครับจะเห็นว่าส่วนของตรง LE ขนานกับส่วนของตรง OM นะครับแล้วก็ห่างกันเท่ากับระยะ TJ ก็คือเราวัดแล้วก็คือด้านละเท่าไหร่ครับห่างกันด้านละ3เซนติเมตรเพียงเท่านี้นะครับเราก็สามารถสร้างเส้นขนานตามโจทย์กำหนดให้ได้แล้วนะครับเห็นไหมครับไม่ยากเลยแต่หนูต้องมีอะไรครับอย่างหนูต้องมีไม้บรรทัดเนาะแล้วก็วัดให้ตรงนะครับทุกอย่างถ้ามันไม่ตรงแสดงว่าเราวัดเซนติเมตรไม่ตรงเองนะครับเส้นมันจะได้คู่ขนานได้ตรงเลยโอเคนะครับแบบแผ่นนี้ก็ขอหน้านี้ก็ขอผ่านไปนะครับเรียบร้อยไม่มีอะไรนะครับให้สร้างเส้นขนานตามที่โจทย์กำหนดให้เนาะโอเคนะครับ ไปดูหน้าถัดไปครับ อันนี้นะครับ เขาให้เราหาตรงหนูต้องรู้จักมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางก่อนเดี๋ยวครูเปาขออธิบายนิดนึงนะครับมาดูที่อธิบายก่อนนะ ดูภาพนี้นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ ก่อนอื่นนะครับหนูเห็นไหมครับครูเปากำหนดให้เส้นตรงที่ครูเปาวาดนะเส้นตรง AB นะครับขนานกับเส้นตรงอะไรครับเส้นตรง CD นะครับ โอเคนะครับและหนูดูนะครับเส้นตัดขวางของเรานะครับก็คือเส้นที่ผ่ากลางใช่ไหมผ่ากลางผ่าขวางของเส้นตรงที่วิ่งมาคู่กันนะครับอาจจะเห็นว่าเส้นตัดขวางของเปาคือเส้น EF เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับจะมาให้รู้จักมุมภายในกับมุมภายนอกกันก่อนนะครับ ดูนะครับต้องมีความรู้ตรงนี้ก่อนนะถึงจะทำแบบฝึกหัดหน้าที่เรากำลังจะทำได้นะครับมุมภายในกับมุมภายนอกให้หนูเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับมุมภายในนะครับก็เป็นมุมที่อยู่ด้านในของคู่ของเส้นตรงที่มาวิ่งคู่กันมาเห็นไหมครับเห็นว่าอยู่ด้านในนี่เห็นไหมด้านในก็คืออยู่ตรงด้านในหนูมองให้หนูมองนะมันจะอยู่ตรงด้านในเนี่ยมันจะเป็นระยะห่างตั้งแต่ตรงนี้นะเส้นตรงอีกเส้นตรงหนึ่งมาอยู่กับเส้นตรงอีกถึงเส้นตรงเส้นตรงหนึ่งเห็นปะเส้นตรงอีกอันนึงมาถึงเส้นตรงอีกอันนึงเนี่ยมุมที่อยู่ด้านในเนี่ยก็เราเรียกว่าเป็นมุมภายในอย่างที่หนูเห็นนะครับครูเปาเขียนด้วยสีม่วงไว้เห็นไหมครับก็มีมุมอะไรบ้างครับที่อยู่ด้านในมีมุม1มุม2มุม3มุม4เห็นไหมครับนี่เรียกว่ามุมภายในนะครับ1 2นะครับ3แล้วก็4เห็นไหมครับเรียกว่ามุมภายใน เห็นปะเรียกว่ามุมภายใน นะครับ แต่มุมที่อยู่ด้านนอกนะครับมุมที่อยู่ด้านนอกเห็นไหมครับจะอยู่นอกเส้นเห็นไหมอยู่นอกเส้นขึ้นไปแบบนี้เห็นไหมครับอยู่นอกเส้นขึ้นไปก็มีมุมอะไรครับมุม5มุม6มุม7แล้วก็มุม8เห็นปะลูก มุมที่อยู่ด้านนอกเนี่ยมุม5มุม6มุม7มุม8แล้วก็เรียกว่ามุมภายนอกนะครับ5 6นะครับ7แล้วก็8เห็นไหมครับเรียกว่ามุมภายนอกให้รู้จักก่อนเนาะมุมภายในก็คือมุมที่อยู่ด้านในระหว่างตรงกลางเห็นป่ะอยู่ระหว่างตรงกลางเรียกว่ามุมภายในนะครับก็คือมุม1 2 3 4ที่ครูเปาเขียนด้วยสีม่วงส่วนมุมภายนอกก็คือมุมที่อยู่ด้านบนข้างนอกนะครับข้างนอกเส้นที่มันมีอยู่เห็นไหมนอกเส้นเส้นตรง AB แล้วก็นอกเส้น CD นะที่อยู่ด้านนอกเนี่ยก็คือมุม5 6มุม7มุม8อันนี้เรียกว่าเป็นมุมภายนอกโอเคนะครับ เมื่อรู้จักมุมภายในมุมภายนอกแล้วนะครับเราจะมารู้จักคำที่เขาบอกว่าให้เราทำอะไรเขาบอกว่าให้เราหามุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดคืออะไรมาดูกันต่อครับ มาดูนะครับอย่างตัวอย่างนี้นะครับครูเปาก็จะมีเส้นมาให้คู่หนึ่งนะครับโดยมีเส้นตัดขวางที่ครูเปาเขียนด้วยสีเขียวเห็นไหมครับอันนี้เรียกว่าเส้นตัดขวางคือเส้นที่ผ่าเส้นตรงที่มาเป็นคู่กันเนาะหนูรู้จักมาตั้งแต่แรกกันเนาะที่ครูเปาบอกว่าเส้นตัดขวางคืออะไรนะครับเขาบอกว่าให้เราหามุมภายในนะครับมุมภายในก็คือ4มุมที่ครูเปาเขียนเนี่ยหนูเห็นไหม4มุมที่ครูเปาเขียนทุกมุมเนี่ยมุม1มุม2มุม3มุม4เนี่ยอยู่ระหว่างตรงกลางระหว่างเส้น อยู่ตรงกลางระหว่างเส้นที่มาคู่กันนะครับทั้ง4มุมเนี้ยมุม1มุม2มุม3มุม4ต่างก็เป็นมุมอะไรครับลูกต่างก็เป็นมุมภายใน แต่สิ่งที่โจทย์ต้องการให้เราหาเนี่ยมุมต้องการให้เป็นมุมภายในนะครับต้องการให้เป็นมุมภายในนี่นะต้องการให้เป็นมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าอยู่ฝั่งเดียวกัน โดยครูเปาจะแยกสีหนูสังเกตไหมครับเห็นไหมครับ1กับ2เนี่ย เห็นไหม1กับ2เนี่ยอยู่ฝั่งเดียวกันไหมลูกอยู่ฝั่งเดียวกันนี่ไงนี่ไงอยู่คนละซีกเห็นไหมมันจะมีคนละซีกคือซีกฝั่งซ้ายใช่ไหมลูกกับซีกฝั่งอะไรลูกฝั่งขวา ถ้าฝั่งซ้ายก็คือต้องอยู่ฝั่งซ้ายเหมือนกันเราเรียกว่าฝั่งเดียวกันเรียกว่าข้างเดียวกันฝั่งเดียวกันหรือข้างเดียวกันนะครับของเส้นตัดขวางก็คือเส้นเนี่ยเส้นที่ผ่ากลางเนี่ยเห็นไหมอันนี้มุม1ก็อยู่ด้านซ้ายมุม2ก็อยู่ด้านซ้ายเรียกว่า1กับ2เนี่ยก็เป็นมุมที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางก็คืออยู่ทางด้านซ้ายเหมือนกันเนี่ยคือ1และ2เห็นไหมครับส่วนอีกด้านหนึ่งคือด้านขวาหนูดูด้านขวามองด้านขวานี่ด้านขวาคือด้านนี้ด้านขวาคือด้านมุมอะไรลูกมุม3กับมุม4เห็นไหมอยู่ด้านขวาเหมือนกันอันนี้ก็เรียกว่ามุม3และมุม4เนี่ยก็เป็นมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางแต่อยู่ด้านไหนลูกด้านขวาเห็นไหมครับก็3และ4ก็เป็นมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางนั่นเองเรียบร้อยง่ายๆแบบนี้เลยเดี๋ยวเราไปดูในแบบฝึกหัดกันเลย เราเข้ามาในแบบฝึกหัดแล้วนะครับดูนะครับเขาให้หามุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางหนูดูอยู่ขอให้อยู่ฝั่งเดียวกันนะครับทุกภาพเนี่ยเป็นมุมไอ้นั่นอยู่แล้วลูกเป็นมุมภายในอยู่แล้วเนี่ย1 2 3 4เนี่ยอยู่ระหว่างเส้น เส้นตรงกับอีกเส้นตรงหนึ่งอยู่ระหว่างตรงกลางอยู่แล้วอันนี้เป็นมุมภายในทั้ง4มุมอยู่แล้วแต่เรามาดูครับอันไหนอยู่ฝั่งเดียวกันดูนะครับเห็นไหมครับเส้นตัดขวางผ่าตรงกลางเลยดูครูเปาขีดทับอีกทีหนึ่งหนูจะเห็นชัดเจนเลยแบ่งแยกพวกเลยคนละฝั่งเลยเห็นไหมผ่าตรงกลางปั๊บจะเห็นเกิดขึ้นกี่ฝั่งครับ2ฝั่งเห็นไหมครับฝั่งด้านนี้นี่ด้านนี้คือด้านบนเรียกง่ายๆด้านบนฝั่งเดียวกันขอให้อยู่ฝั่งเดียวกัน1กับ3อยู่ด้านอะไรครับด้านล่าง ด้านล่างนะครับเห็นไหมครับขอให้อยู่ฝั่งเดียวกันก็คือข้างเดียวกันนั่นเองความหมายแสดงว่ามุมที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางคือมุม2คู่กับใครครับ2อยู่ด้านบนกับใครด้านบนกับเลข4เห็นชัดเจนเลย2กับ4นะครับส่วนอีกมุมนึงคืออะไรครับ1กับอะไรครับลูก1กับ3เห็นไหมครับ นี่1กับ3เรียบร้อยเห็นไหมครับ อยู่ด้านล่างเหมือนกัน ผ่านไปแล้วครับ1ข้อ หนูต้องดูเส้นตัดขวางเป็นหลักนะลูกข้อนี้ครูเปาขีดเส้นตัดขวางก็ลูกเส้นตัดขวางผ่าตรงนี้ปึ๊บนี่ผ่าแนวนอนภาพนี้ผ่าแนวนอนหนูเห็นอันไหนฝั่งเดียวกันบ้างครับเห็นไหมครับ1กับ3อยู่ด้านซ้ายเห็นไหมครับอยู่ฝั่งเดียวกัน2กับ4อยู่ด้านขวาเห็นไหมครับ เอามุมที่อยู่บนข้างเดียวกันหรือฝั่งเดียวกันนั่นแหละเขาเรียกว่ามุมภายในเนี่ย1 2 3 4เป็นมุมภายในอยู่แล้วที่อยู่บนข้างเดียวกันก็คืออยู่ฝั่งเดียวกันเห็นไหมครับ1อยู่ฝั่งเดียวกับ3เห็นไหมครับ แสดงว่า1กับอะไรครับที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดก็คือ1อยู่กับ3เห็นไหมครับและ2อยู่กับใครครับ2อยู่ข้างเดียวกันกับใครครับกับ4เรียบร้อยเสร็จแล้ว ไปดูข้อถัดไปเลยครับมาดูนะครับข้อถัดไป นี่ภาพนี้เดี๋ยวเราเติมมุมให้เขาดีกว่านะครับเติมมุมภายในให้เขา4มุมเหมือนเดิมนะครับผมไม่ได้เขียนมาเติมให้เขาได้เลยลูกเป็น1นะครับแป๊บนะเป็น1เป็น2ใช้ตัวเลขเขียนจะง่ายกว่าเป็น3เดี๋ยวนะครูเปาเขียนย้ายไป1กับ2แป๊บนะ ดูนะครับ เส้นตัดขวางคือเส้นนี้นะครับเห็นไหมครับคือเส้นตรง HT นี่คือเส้นตัดขวางก็มีมุม1มุม2นะครับมุม3แล้วก็มุม4แบบนี้นะครับ ดูแบ่งพวกครับแบ่งฝั่งครับให้อยู่ข้างเดียวกัน1ฝั่งเดียวกับใครครับ ฝั่งเดียวกับ3เห็นไหมอยู่ด้านซ้ายอันนี้อยู่ด้านขวานี่นะครับอยู่คนละฝั่งนะลูก เห็นไหมครับ1มุม1ก็อะไรครับมุม1ก็เป็นมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางกับหมายเลขอะไรหมายเลข3นะครับส่วน2ก็อยู่ฝั่งเดียวกับหมายเลขอะไรครับหมายเลข4จบแล้วเห็นไหมพวกนี้ก็เป็นมุมภายในเห็นไหมครับที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางเรียบร้อย ภาพสุดท้ายนะครับครูเปาเติมมุมดีกว่าจะได้เรียกง่ายๆนี่ด้านในก็คือมุม1กับมุม2เห็นง่ายๆเลยเห็นไหมครับนี่ชัดเจนเลยแสดงว่ามุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางเติมไปเลยครับก็คือมุม1กับมุมอะไรลูกนี่อยู่ฝั่งเดียวกันเลยเห็นไหมมุม1กับมุม2จบแล้วอันนี้ก็คือให้เข้าใจเฉยๆแบบหัดนี้คือต้องการให้หนูรู้ว่ามุมภายในคืออะไรและอยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางก็คือเส้นตัดขวางที่เรารู้จักนั่นแหละเป็นอย่างไรอ๋อหนูน่าจะรู้แล้วเนาะก็คือมันก็อยู่ฝั่งเดียวกันนั่นเองโอเคครับ หน้านี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับเดี๋ยวไปดูหน้าถัดไปต่อเลย สำหรับใบงานหน้านี้นะครับมันเป็นเรื่องการหาขนาดของมุมซึ่งก่อนอื่นที่ถ้านักเรียนจะทำได้นะครับครูเปาต้องอธิบายความรู้ก่อนว่ามันต้องใช้ความรู้อย่างไรบ้างในการทำนะครับก่อนอื่นไปดูความรู้กันก่อนเนาะว่าเราต้องเรียนอะไรก่อนที่จะมาทำแบบฝึกหัดใบนี้นะครับมาตามมาดูกันเลย นี่นะครับอันนี้คือตัวอย่างนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับในการที่จะอธิบายนะครับในเรื่องที่หนูจะทำนะครับก็มันคือสมบัติข้อหนึ่งของเส้นขนานนะลูกก็คือถ้าเกิดอย่างที่ครูวาดนะที่ KRUPAOMATH นะครับก็จะมี KRUPAO วาดเส้นตรง AB นะครับขนานกับเส้นตรง CD ใช่ไหมลูก KRUPAO บอกว่าเส้นตรง2เส้นเนี่ยมาขนานกันโดย KRUPAO ให้สัญลักษณ์ดังรูปนี้เห็นไหมครับว่ามาขนานกันนะครับก็คือมันจะมีสมบัติ1สมบัตินะครับก็คือใช้ความรู้เรื่องที่เราทำในใบงานครั้งที่แล้วมานะครับ ก็คือถ้าเส้นตรง2เส้นเนี่ยขนานกันเขาจะบอกไว้ว่า มุมภายในนะครับที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัด เมื่อกี้นี้ในใบงานที่แล้วเราบอกได้เนาะว่ามุมภายในอันไหนที่อยู่ฝั่งเดียวกันของเส้นตัดหรืออยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดเนี่ยถ้ามาขนานกันนะครับมันจะรวมกันได้180องศา ดูนะครับต้องรวมกันได้180องศาเนี่ยถ้าเส้นตรง2เส้นขนานกันให้เรารู้เลยว่า มุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดเนี่ยจะต้องรวมกันได้180องศาอย่างที่ครูยกตัวอย่างดูใกล้ๆอันนี้นะครับเห็นไหมครับ มุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดนี้เห็นไหมครับฝั่งนี้อยู่ซ้ายเหมือนกันเห็นไหมครับด้านซ้ายเหมือนกันก็คืออยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัดที่เราเรียนมาแล้วเนาะนี่อยู่เป็นมุมภายในก็คืออยู่ระหว่างเส้นตรงที่คู่กันแล้วก็อยู่ในข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางนี่นะครับนี่คือเส้นตัดขวาง จะเห็นว่ามันต้องรวมกันได้180เห็นไหมครับอันนี้120บวก60ลองดูซิ120บวก60เป็นเท่าไหร่ลูกก็ได้เป็น180อันนี้ก็คือจริงเห็นไหมครับเห็นไหมว่าถ้าเกิดเส้นตรงมาขนานกันเนี่ยมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดเนี่ยจะรวมกันได้เป็นเท่าไหร่ลูกเป็น180องศาอันนี้เป็นสมบัติของมันหนูจำดีๆนะต้องไปทำในใบงานนะครับก็คือถ้าเส้นตรง2เส้นขนานกันย้ำนะครับว่ามุมภายใน ที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดเนี่ยจะต้องรวมกันได้เป็นเท่าไหร่ครับ180 องศาโอเคถ้าพร้อมแล้วเรากลับไปดูที่ใบงานกันครับ เห็นไหมครับกลับมาที่ใบงานแล้วนะครับก็หนูดูนะครับเห็นไหมครับ เขาจะให้หาขนาดของมุมที่ไม่ได้บอกมาอย่างเช่นเขาบอกว่าภาพนี้เลยนะครับภาพแรกคู่แรกของเรานะครับก็คืออันนี้นะครับก็คือเขาบอกว่าให้เส้นตรง HB เนี่ยขนานกับเส้นตรง PD นี่สองเส้นนี้ขนานกันนะครับ ดูนะ เห็นไหมครับสองเส้นนี้ขนานกันนะครับเส้นตรง HB นะครับขนานกับเส้นตรง PD แบบนี้นะครับHB กับ PD นะครับมันขนานกันและหนูดูนะครับ ที่หนูดูนะครับเนี่ยเส้นตรงสองเส้นนี้เขาน่าจะพิมพ์ผิดที่จริงมันต้องอ่านว่า HP ขนานกับ BD ไม่เป็นไรนะครับ ดูนะครับต่อไปนะครับถ้ามันขนานกันมันจะมีเส้นตัดมาตัดขวางนะครับเห็นไหมครับอันไหนที่เป็นเส้นตัดขวางเราดูนะครับ เขาบอกว่าถ้ามาขนานกันแล้วมุมเนี่ย PDB ตรงไหนครับ PDB เวลาอ่านหนูดูตามครูเปานะ PDB เห็นไหมครับมุมตรงนี้ PDB นี่แบบนี้นะครับ นี่นะครับเวลาอ่านนะครับอีกมุมหนึ่งคืออะไรครับ PDB กับมุม HBD ไม่ใช่ Happy Birthday นะลูก HBD อีกมุมหนึ่งนะครับ อ่านตามนะครับ HBD มาทางนี้นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บมุมก็อยู่ตรงนี้นี่เองนะครับ เห็นไหม โอเคหา2มุมนะครับ ครูเปาให้อันแรกเป็นมุม1เนาะสมมุติไว้ นี่นะครับอันนี้เป็นมุม1อันนี้เป็นมุม2มุม1คืออันนี้เนาะแล้วก็มุม2คืออันล่างนะครับโอเคนะครับเราจะมาหากันนะลูก เมื่อกี้ครูเปาบอกเลยนะครับว่าถ้ามันขนานกันเรามีนิยามคืออะไรครับก็คือ ถ้ามันขนานกันนะครับก็คือมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัด เส้นตัดขวางเนี่ยจะต้องรวมกันได้180ใช่ไหมมุมภายในเนี่ยต้องรวมกันได้180นะครับของเส้นตัดขวางที่อยู่บนข้างเดียวกันนะลูกหนูดูดีๆเห็นไหมครับข้างเดียวกัน ถ้าอันนี้เป็นเส้นตัดนะครับนี่นะครับอันนี้เป็นเส้นตัดนี่70ข้างเดียวกันก็คือตรงนี้ใช่ไหมครับเนี่ยอยู่ข้างเดียวกันเห็นไหมเนี่ยสองอันนี้อยู่ข้างเดียวกัน70รวมกับอะไรเป็น180ครับเพราะว่าเส้นตรง2เส้นนี้มาขนานกันอยู่ลูก พอมาขนานกันแสดงว่าถ้านี่เป็นเส้นตัดขวางเนี่ยครูเปาลากให้ดูนะครับบางคนอาจจะมองไม่เห็นนี่ลากเลยไปเห็นว่าเป็นเส้นตัดขวางอันนี้70อันนี้ต้องเป็นเท่าไหร่ครับ70บวกอะไรเป็น180ลูกนี่หนูก็เอา180ตั้งนะครับลบ70เหลือเป็นเท่าไหร่ครับ110เรียบร้อยได้มาแล้วครับอ่านว่า PDB นี่ PDB มีขนาดเป็น110องศา ตอบได้เลยครับง่ายๆเลย อีกมุมนึงครับ นี่ถ้าหนูมองอีกมุมนึงมองอีกด้านนึงนะครับครูเปาทำด้วยสีม่วงนี่อันนี้คือเส้นตัดขวางมองเส้นนี้เป็นเส้นตัดขวางนี่นะครับ อันนี้เป็นเส้นตัดขวางนะอันนี้110แล้วตรงนี้เป็นเท่าไหร่ครับตรงนี้เป็นเท่าไหร่มุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันเนี่ยภายในคืออยู่ด้านในเห็นว่าอยู่ระหว่างเส้นตรง2เส้นเนี่ยอันนี้คือมุมภายในนะครับนี่110 อันนี้ก็ต้องเป็นเท่าไหร่ครับ7อะไรลูก70องศาเห็นปะเพราะว่า110บวก70องศาก็เป็น180นี่ก็จะถูกเพราะว่าเส้นตรง2เส้นนี้มันขนานกันใช่ไหมมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางเนี่ยก็ต้องรวมกันได้180แสดงว่าอันที่2ตอบว่าเป็น70องศานี่ประมาณนี้นะครับ ค่อยๆไปนะครับ อย่าเพิ่งงงนะค่อยๆไปเดี๋ยวค่อยๆเรียนรู้นะครับ มาดูภาพต่อไปครับ มุม PON มีขนาดเป็นเท่าไหร่ครับมุม PON มีขนาดเป็นกี่องศาดูนะครับ ก็จะมีเส้นตรง MN นะครับขนานกับเส้นตรง PO นะครับโดยมีเส้นตัดดูทีละเส้นนะครับ KRUPAO จะให้ดูทีละเส้นอันแรกให้หามุม PON นี่นะครับ P ดูนะครับ P ลากมาครับ O และมาหา N เนี่ยครับก็คือมุมตรงนี้เดี๋ยวเรามาหามุมตรงนี้ก่อนให้หนูมองนะครับว่าตรงนี้เป็น มีเส้นตัดนะครับ นี่นะมาขนานกันอันนี้ให้เป็นเส้นตัดไปเลยนี่นะครับ นี่นะครับ วิธีการทำนะครับPON เป็นเท่าไหร่หนูดูนะครับ ถ้าเรามีเส้นมาหนูเห็นไหมว่าตรงนี้นะอยู่ฝั่งเดียวกับตรงไหนครับฝั่งเดียวกับตรงนี้ใช่ไหมถ้าตรงนี้60ตรงนี้เป็นเท่าไหร่ลูก60บวกอะไรไป180ครับ บวกเท่าไหร่หนูก็เอา180ตั้งแล้วลบ60ลูก180ลบ60เหลือไป100แล้วครับ120แสดงว่ามุม PON ตรงนี้ก็เป็น120องศาง่ายๆเลยครับตอบแล้วเห็นไหม มา ดูอีกอันหนึ่งครับต่อไปมุม MNO MNO ก็คือลากลงมาอย่างนี้นะครับ M มาหา N แล้วก็มาหา O แบบนี้ใช่ไหมครับ ดูนะครับ MNO หนูดูหนูมองฝั่งนี้บ้างดูนะครับอันไหนที่อยู่ข้างเดียวกันเราสามารถมองได้เลยนะครับ เห็นไหมครับอันนี้เป็น120แสดงว่าตรงนี้เป็นเท่าไหร่ อันนี้เป็น120แล้วแสดงว่าตรงนี้เป็นเท่าไหร่ครับ120รวมกับอะไรเป็น180ครับก็ต้องรวมกับ6อะไรลูก60จบแล้วครับตอบว่าตรงนี้เป็น60องศาเรียบร้อยแล้วเพราะว่า120บวก60ก็เป็น180ง่ายๆแบบนี้เลยแต่เราต้องมองให้เป็นนะครับเท่านั้นเองเรียบร้อยไม่มีอะไรยากนะครับ โอเคนะผ่านนะครับ ต่อไปนะครับต่อไปนี่ภาพนี้ดูเหมือนยากนะครับเขาบอกว่ามุมเขาบอกว่าเส้นตรง AB นะครับขนานกับเส้นตรง RT นะลูก ให้เราหามุม SFB ค่อยๆลากตามเขาก่อนนะครับ SFB นี่ครับ S นะครับมาหา F นะครับแล้วก็มาต่อที่ B นี่มาต่อตรงนี้นะครับแสดงมุมก็คือมุมตรงนี้ นี่นะครับคือมุมตรงนี้นะลูก เราจะหายังไงดี กับมุมอะไรครับ FST บางทีเราหาไม่ได้เนาะ FST F นะครับ F นี่นะครับไปตามนี้นะครับ S นะครับ แล้วก็ T คือตรงนี้นะครับคือมุมตรงนี้นะครับ คือมุมตรงนี้นะครับ FST นี่นะครับคือมุมตรงนี้ ข้อนี้จะใช้ความรู้เรื่องมุมตรงนิดนึงนะครับมุมตรงคือมุมอะไรมีความรู้ที่ต้องใช้นิดนึงหรือใช้ความรู้เรื่องมุมแย้งก็ได้นะครับเดี๋ยวครูเปาใช้ความรู้เรื่องมุมแย้งดีกว่านะครับเพราะว่ามันได้เกี่ยวข้องกับเรื่อง เส้นขนานนะครับครูเปาขอเพิ่มความรู้เรื่องมุมแย้งให้อีกนิดนึงนะครับ นอกจากที่ครูเปาบอกว่ามุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดในรวมกันได้180องศาแล้วยังมีข้อที่สมบัติข้อที่2ของเส้นขนานอีกนะครับเราไปดูเกี่ยวกับมุมแย้งนะครับ นี่คือภาพตัวอย่างของมุมแย้งนะครับ ดูนะครับก็อย่างเช่นครูเคยอธิบายแล้วเนาะอย่างภาพนี้นะครับครูเปาก็จะวาดให้เส้นตรงเนี่ย เส้นตรง AB นะครับก็คือเส้นตรง AB นะครับขนานนะครับขนานอยู่กับ เส้นตรง CD นะครับขนานกันนะครับลูกแบบนี้นะก็คือถ้ามาขนานกันนะครับหนูเห็นไหมมุมที่หนูเห็นเนี่ยที่จริงแต่ก่อนอ่ะมันเป็นมุมอะไรครับที่ครูเคยบอกใช่ไหมเนี่ยครูเคยบอกอ่ะมันเป็นมุมอะไรลูกเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่ามุมอะไรครับ60อันนี้ก็คือเรียกว่ามุมแย้งนะครับ2อันนี้คือมุมแย้งกันนะครับเห็นไหมครับว่าถ้าเส้นตรง2เส้นขนานกันเขาบอกว่า อีกนิยอีกสมบัติหนึ่งนะครับ ของเส้นขนานนะครับก็คือเขาบอกว่าถ้าเส้นตรง2เส้นขนานกันเนี่ยมุมแย้งจะมีขนาดเท่ากัน เส้นตรง2เส้นถ้ามันเกิดการขนานกันนะครับมุมแย้งจะมีขนาดเท่ากัน เมื่อกี้เพิ่มมาอีกข้อหนึ่งแล้วนะสมบัติของเรื่องเส้นขนานนะครับเห็นไหมครับถ้าครูเปาเอาตรงนี้น่ะเป็น100ครูเปาตรงนี้เป็น120นะครับมุมที่แย้งตรงนี้ก็ต้องเป็น100อะไรด้วยลูกเนี่ยเห็นไหมครับมันแย้งกันตรงนี้ก็ต้องเป็น120ด้วยใช่ไหมครับนี่เห็นป่ะแย้งข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งข้ามเส้นตัดขวางมาก็เป็น120ด้วยอันนี้อีกสมบัติหนึ่งนะครับสมบัติแรกคือเมื่อกี้นี่เลยสมบัติแรกก็คือถ้าเส้นตรง2เส้นขนานกันใช่ไหม สมบัติแรกนะครับ ถ้าเส้นตรง2เส้นขนานกันนะครับมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดรวมกันได้180องศาส่วนสมบัติข้อที่2อันนี้อันใหม่นะครับถ้าเส้นตรง2เส้นขนานกันนะครับมุมแย้งจะมีขนาดเท่ากันโอเคนะครับอันนี้เพิ่มความรู้ไปอีกสมบัติหนึ่งนะครับ2อันแล้วนะครับกลับไปดูที่แบบฝึกหัดได้ครับ หนูเห็นไหมครับเมื่อเรากลับมาที่แบบฝึกหัดนะครับหนูเห็นไหมว่าอันนี้140ถูกไหมครับและอันนี้เนี่ยมันเป็นมุมอะไรกันครับหนูสังเกตดีๆนะครับ มุมนี้นะครับ140องศาเห็นไหมครับว่ามันอะไรกันครับหนูดูนะครับมันแย้งนะลูกอันนี้คือมันแย้งมันแย้งกับตรงนี้นะครับลูกหนูลากข้าม เส้นตัดขวางมาเนี่ยมันจะแย้งกับมุมตรงนี้แสดงว่าตรงนี้140ตรงนี้หนูก็เติมได้เลยว่าเป็น100อะไรครับลูก140หนูเติมได้เลยเพราะว่ามุมแย้งเหมือนที่ครูเปาบอกว่าถ้าเส้นตรง2เส้นขนานกันเขาบอกขนานกันอยู่แล้วดูสัญลักษณ์ตรงนี้ได้เลยเห็นไหมครับว่ามันขนานกันถ้าเส้นตรง2เส้นขนานกันเนี่ยมุมแย้งจะมีขนาดเท่ากันนะครับ นี่นะครับ มุมแย้งนะครับจะมีขนาดเท่ากัน โอเคนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะใช้อีกสมบัติหนึ่งนะครับหนูดูตรงนี้140ใช่ไหมครับและตรงนี้ก็เป็นมุมที่อยู่อะไรครับเป็นมุมภายในทั้งคู่ใช่ไหมฝั่งนี้หนูดูฝั่งนี้ลูกเนี่ย140กับมุมตรงนี้น่ะเป็นมุมภายในทั้งคู่ใช่ไหมครับแล้วก็เป็นมุมที่อยู่บนข้างอะไรลูกถ้าหนูต่อเส้นตรงนี้ไปหนูจะเห็นว่ามันเป็นมุมที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นนั่นแหละครับของเส้นตัดขวางใช่ไหมครับนี่เห็นปะถ้าต่อเส้นตรงนี้ไปเนี่ยตรงนี้ก็คือเส้นตัดใช่ไหมครับต่อไปเนี่ยหนูจะเห็นว่ามันเป็นมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดซึ่งครูเปาบอกแล้วสมบัติข้อแรกมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดถ้าอยู่บนเส้นขนานกันเนี่ยมันจะต้องรวมกันได้เป็นเท่าไหร่ครับ180ใช่ปะลูกอันนี้เป็น140 140บวกกับอะไรเป็น180ครับหนูอ่านเอา180ตั้งนะครับและลบด้วย140ได้ก็ได้นะครับเพื่อที่จะหาว่าอีกมุมคือมุมอะไรที่รวมกันแล้ว รวมกันแล้วได้เป็น180องศานี่นะครับเอา180ตั้งลูกลบ140 180ลบ140ก็จะเหลือเป็นเท่าไหร่ครับ40องศานั่นเองแสดงว่ามุมตรงนี้เนี่ย มุม SFB เราเนี่ย SFB ตรงนี้ก็เป็น40องศานะครับส่วนอีกมุมหนึ่งก็คือ FST ซึ่งเป็นมุมแย้งกับมุม AFS เนี่ยที่เป็น140องศาเนี่ยมันแย้งกันเนี่ยก็จะมีขนาดเท่ากันตรงนี้ก็ตอบว่าไอ้มุม FST ก็ตอบว่าเป็นเท่าไหร่ครับเป็น100ขออภัยเป็น140องศาเรียบร้อยครับก็เสร็จสิ้นนะครับโอเคนะเรียบร้อยโอเคนะเรียบร้อยครับอันนี้ก็ตอบได้เลยเพราะว่ามันขนานกันแต่อย่างภาพนี้นะครับ หนูเห็นไหมภาพนี้น่ะเส้นตรงสองเส้นขนานกันไหมถามจริงๆเลยถ้ามองจากสายตาหนูก็น่าจะรู้ว่าเส้นตรงสองเส้นเนี่ยระหว่าง LV กับอะไรครับ OE เนี่ย ขนานไหมลูกเส้นตรง LV กับ OE เห็นชัดเจนเลยว่าเอียงใช่ไหมครับครูเปาเคยบอกแล้วว่าถ้าเส้นตรงขนานกันระยะห่างต้องเท่ากันตลอด แสดงว่าเนี้ยเนี่ยภาพนี้เนี่ยจะเห็นชัดเจนว่ามันอะไรครับมันไม่ขนานใช่ปะลูกมันไม่ขนานแสดงว่าถ้าไม่ขนานหนูไม่สามารถใช้สมบัติเมื่อกี้ที่ครูเปาใช้ได้สมบัติเมื่อกี้นี้เป็นสมบัติเฉพาะเรื่องเส้นขนานเท่านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางรวมกันได้เป็น180องศาหรือมุมแย้งมีขนาดเท่ากันอันนั้นใช้ได้เฉพาะเส้นตรงที่มันขนานกันแต่อย่างข้อนี้มันไม่ขนานกันนะครับเราไม่สามารถใช้วิธี สมบัติต่างๆได้แบบเมื่อกี้นี้นะครับเราก็ต้องใช้วิธีอื่นนะครับ อันนี้2เส้นนี้ไม่ขนานกันรู้ทันทีนะครับก็เขาบอกให้หา HWE นะครับ HWE คือมุมตรงนี้ซึ่งถ้าหนูสังเกตถ้าเราไม่ใช้ความรู้เรื่องเส้นขนานเราจะใช้เรื่องอะไรช่วยลูก มันมีเรื่องนึงที่หนูสามารถใช้ช่วยได้ก็คือเรื่องมุมตรงนะครับมุมตรงนี่เราเคยเรียนมาแล้วเนาะมุมมันมีหลายหลายมุมเนาะมีมุมแหลมมุมป้านมุมฉากมุมตรงมุมกลับนะครับซึ่งอันนี้คือมุมตรงมุมตรงก็คือมุมที่เป็นเส้นตรงซึ่งมุมตรงเนี่ยมันจะมีขนาดกี่องศาลูกมุมตรงจะมีขนาดเป็นเท่าไหร่ครับ180องศาใช่ไหมครับซึ่งถ้าหนูมองเส้นนี้ OE เนี่ยมันเป็นเส้นตรงเส้นหนึ่งใช่ไหมครับเนี่ยมันเป็นเส้นตรงเส้นหนึ่งเลยมุมตรงนี้เนี่ยเราเรียกว่าเป็นมุมอะไรครับเนี่ยมุมตรงมุมตรงนี้เนี่ยจะเรียกว่าเป็นมุมตรงเนี่ยนะครับเนี่ยที่ครูเปาวาดเนี่ยอันนี้เรียกว่าเป็นมุมตรงเนี่ยแสดงว่าก้อนเนี่ยทั้งก้อนเนี่ยจะมีขนาดเป็นเท่าไหร่ครับ 180 องศาใช่ครับแต่มันมีซะแล้วส่วนหนึ่งที่เป็นเท่าไหร่ครับ35อยากรู้ส่วนที่เป็น W ตรงนี้ที่เหลือหนูจะทำยังไงครับหนูก็เอา180ตั้งลูกแล้วหนูก็ลบด้วย35ลบได้ไหมดูซิ0ลบ5ไม่ได้ยืม8ครับ8เหลือ7อันนี้เป็น10 10ลบ5เหลือ5 7ลบ3เหลือ4แล้วก็ดึง1ลงมาแสดงว่ามุม W ที่เหลือตรงนี้ก็เหลือเป็นเท่าไหร่ครับเหลือเป็น145 องศาเรียบร้อยครับลูกเสร็จแล้วอันนี้ใช้ความรู้เรื่องมุมมาแล้วครับมุมตรงมาช่วยเพราะว่าไม่สามารถใช้สมบัติเรื่องเส้นขนานได้อันนี้ก็ตอบว่า HWE ก็ตอบว่า145 องศานะครับเรียบร้อยเสร็จสิ้นนะครับ เรียบร้อยครับโอเคนะครับหน้านี้เนาะครูเปาก็จะพักคลิปที่2ไว้ที่ใบงานนี้นะครับสำหรับใบงานหน้าต่อไปนะครับให้ติดตามคลิปถัดไปของครูเปาได้เลย